น้ำเสียงสไตล์การบรรยายพูดพากย์ของเราเหมาะกับงานพากย์การ์ตูนหรือพากย์เกมหรือเปล่า ผู้คนจำนวนมหาศาลในโลกนี้นะคะ ทุกชาติทุกภาษาใฝ่ฝันและมีความอยากจะพากย์การ์ตูนและพากย์เกมมากๆ เป็นสื่อที่ให้ความสนุกสนาน และเข้าใจว่าเป็นงานพากย์ที่สนุกสนาน อาจจะชอบดูการ์ตูนหรือชอบเล่นเกม จะหลงไหลทั้งการดูและการฟังเสียงบรรยายเสียงพากย์ด้วยใช่ไหมคะ รวมถึงอยากเป็นนักพากย์เสียงของคุณเหมาะกับงานพากย์การ์ตูนพากย์เกมหรือเปล่า หลายๆคนเจอคำตอบแล้วนะคะว่าน้ำเสียงของเราอาจจะไม่เหมาะกับการพากย์การ์ตูนหรือพากย์เกม เหตุเพราะว่าไปออดิชั่นไม่ผ่าน แต่นั่นคงไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของเรานะคะ จงพยายามต่อไปนะคะ Voice Acting บทนี้ Claire มาแนะนำวิธีเช็คน้ำเสียงของคุณค่ะ ว่าจะเหมาะกับงานพากย์การ์ตูนหรือพากย์เกมมากน้อยแค่ไหน ความจริงที่ Claire จะบอกในตอนนี้ และเชื่อว่านักพากย์มืออาชีพหลายท่านก็ทราบคำตอบอยู่แล้วว่าไม่ใช่น้ำเสียงของทุกคนจะเหมาะกับงานพากย์การ์ตูนและพากย์เกมค่ะ หลายคนได้ลองและได้ฝึกเช็คตัวเองก่อน น้ำเสียงของเราเหมาะกับงานพากย์การ์ตูนพากย์เกมหรือเปล่า เช็คข้อที่หนึ่งมีน้ำเสียงแบบไหน บางคนเข้าใจว่าฉันมีโทนเสียงเดียวแล้วพากย์การ์ตูนไม่ได้ นั่นก็เป็นความเข้าใจที่ผิดนะคะ ถ้าใครยังหาโทนเสียงของตัวเองไม่เจอ หรือเข้าใจว่าเรามีโทนเสียงแค่โทนเดียว Claire แนะนำให้หาโทนเสียงของคุณอีกครั้ง เราอยู่ในระดับต่ำ กลาง สูง คือหาฐานของโทนเสียงของเราให้ได้ก่อนนะคะ ได้แนะนำวิธีหาโทนเสียงไว้แล้วนะคะ หาดูได้ค่ะในช่องของ I am Claire เช็คข้อสอง น้ำเสียงของคุณสื่ออารมณ์ได้จริงหรือไม่ บางคนค่ะเข้าใจว่าการพากย์การ์ตูน พากย์เกม ไม่จำเป็นต้องสื่ออารมณ์อะไรมาก ไม่จำเป็นจะต้องตีบทให้แตก แต่นั่นเป็นความเข้าใจที่ผิดนะคะ ความยากของการพากย์การ์ตูนและพากย์เกมตรงการใช้อารมณ์นี่แหละค่ะ คุณเข้าใจถูกแล้ว อารมณ์ที่ไม่ต้องสุดขั้วขั้นตีบทให้แตก แต่ต้องเป็นอารมณ์ที่สื่อได้ว่านี่เป็นเสียงของการ์ตูน นี่เป็นเสียงของเกม อารมณ์ของเสียงการ์ตูนและเสียงเกม จะมีความโดดเด่นเสมอ สำคัญที่ว่าคุณเข้าใจหน้าที่การถ่ายทอดอารมณ์ของเสียงพากย์การ์ตูน หรือเสียงพากย์เกมหรือไม่ เช็คข้อที่สาม น้ำเสียงของคุณสื่อบุคลิกของตัวละครได้หรือไม่ ในการ์ตูนหรือในเกมนะคะ มีตัวละคร ซึ่งอาจจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ แน่นอนว่าเราจะต้องใช้น้ำเสียงสื่อบุคลิกของตัวละครพิเศษพิเศษเหล่านี้ได้เหมาะสม ต้องบอกว่าแอบยาก เชื่อไหมคะว่าผลจากการออดิชั่นพากย์การ์ตูนและพากย์เกมไม่ได้ เกิดจากสาเหตุที่เราสื่ออารมณ์และบุคลิกของตัวละครไม่ได้ เช็คข้อสุดท้าย คุณพากย์การ์ตูน พากย์เกมไม่เป็นธรรมชาติหรือเปล่า ความเข้าใจผิดที่ต้องแก้ ฉันก็พากย์การ์ตูนพากย์เกม สื่ออารมณ์ได้สุดขั้วเลย สนุกสนานก็ได้ บ้าๆบอๆก็ได้ โมโหก็ได้ ฉันพากย์สื่อบุคลิกของตัวละครได้แล้ว แต่สุดท้ายที่ทำให้เราเสียคะแนนและออดิชั่นไม่ผ่านนะคะ คือเราใช้เสียงพากย์ที่ไม่เป็นธรรมชาติ เสียงที่ไม่เป็นธรรมชาติส่วนใหญ่เสียงแบบเพี้ยนๆลอยๆ เกร็งๆ เสียงแข็งเกินไป ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ใช่เสียงที่ผ่อนคลายเกินไปด้วยซ้ำ นั่นหมายความว่าหลายคนก็เข้าใจว่าฉันพยายามสื่ออารมณ์และบุคลิกแล้วนะ แต่คำตอบคือขาดความเป็นธรรมชาติค่ะ และความเป็นธรรมชาตินี่เอง คือโจทย์ที่ยากที่สุดของงานพากย์การ์ตูนและพากย์เกม เมื่อเช็คตัวเองครบทั้งสี่ข้อแล้ว เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าเสียงของเราเหมาะกับงานพากย์การ์ตูน แพรแนะนำให้ทดลองพากย์โดยยึดหลักสองข้อนะคะ หนึ่ง พากย์ตัวละครที่คุณชอบที่สุด หนึ่ง ตัว เลือกพากย์อารมณ์ที่คุณชอบ เช่น อารมณ์แก่นๆ สื่ออารมณ์เป็นไอ้ตัวแสบยายตัวแสบ ฝึกซ้ำบ่อยๆ ฝึกหลายๆประโยคที่สำคัญอย่าลืมอัดเสียงไว้ฟัง ใครส่งมาให้แคลร์ฟังก็ยินดีนะคะ แล้วเราจะได้มาช่วยไกด์กันว่าเราควรจะปรับเสียงแบบไหนนะคะ แอดไลน์เป็นเพื่อนกันค่ะ I am Claire ส่งตัวอย่างเสียงและคำถามมาได้เลยนะคะ